ฮัลโหลสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ผม DjCg CannonZ จาก Aqualize Wall นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับการแจ้งข่าว Live ครั้งแรกของผมนะครับผมนะ และเป็น Live ของกิจกรรมที่ใหญ่สุดๆของ MC-ZeroStrike ด้วยนะครับผม ก็เลยจะมาแจ้งข่าวไว้ก่อนนะครับผม เออซึ่ง Live จะเริ่มประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับผม บอกบอก Live ก่อนนะฮะ เออเริ่มประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับผม Live ทาง YouTube นะฮะ ไม่ใช่ Garena เหมือนปกตินะ จะเป็น Live ทาง YouTube เลยนะครับผม สามารถดูได้ได้ทั้งทาง Garena นะฮะ Garena ผมจะไปบนอยู่ตรงนั้นนะครับผม แล้วก็ YouTube นะฮะ แล้วก็มีแขกรับเชิญอีกหลายๆคนนะฮะ มาร่วม มาร่วม มาร่วมเล่นด้วยนะครับผม ซึ่งจะเป็นกิจกรรมของทาง MC-ZeroStrike ก่อนที่จะปิดปรับปรุง เป็นเวลากี่ปีนะเทน
มันไม่ถึงปีครับ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งครับ
<laughs> เดือนหนึ่งนะครับผมนะฮะ เปิดอีกทีวันที่เท่าไหร่ฮะ
หนึ่งมิถุนายนปีนี้ครับ
หนึ่ง ครับผม หนึ่งมิถุนายนปีหน้านะ
ปีนี้
<laughs> เอาปีนี้
ปีหน้านานไป
<laughs> นะครับผม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ใหญ่มากนะฮะ ก็หมายความว่ามันต้องยากมากด้วยเช่นกันนะครับผม หรือไม่ยากก็ ก็ไม่รู้นะ <laughs> ผมคิดว่ายากนะผม เพราะผมไปแอบส่องๆมาแล้วนิดนึงนะครับผม โอเคครับ เรามาเข้าเนื้อหากันหน่อยนะครับผม เรื่อง Live นะครับผม เอ่อ ทาง เอ่อ ภาพนะครับผมจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ พี นะครับผม อาจจะเห็นพอดูได้นะครับผม อาจจะไม่ชัดมากเท่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับผม เจ็ด เขาเรียกว่า สี่ร้อยยี่สิบ ป่าวะ สี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยหกสิบ เดี๋ยวนะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ
สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยแปดสิบ
เออ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับผมอาจจะเท่านั้น
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
นะฮะ จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้นะครับผม โอเคครับผม ส่วนเรื่อง เอ่อ กิจกรรมนะครับผมจะให้น้องเทนนะฮะ เป็นคนพูดต่อนะครับผม นะฮะ
โอเค
อ่า เชิญเลย
ก็ อีเวนต์ก็ Zero Strike Event ครั้งที่หนึ่ง จะเริ่มในวันที่ โอ้ ที พี เอ มาอีก ก็ครั้งที่หนึ่งนะ Zero Strike Event ครั้งที่หนึ่ง จะเริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเมษา ก็วันศุกร์นะครับ ก็รายละเอียดก็คือจะเป็นอีเวนต์ประมาณกระโดด ใครไม่ชอบก็ Survival ก็จะปิดอะไรพวกนี้ปิดหมด ก็ประมาณว่า
เตรียมปิดด้วยอ่า
ไม่ต้องเข้าก็ได้
ก็คือถ้า
ให้คนอยาก
ถ้าใครไม่เล่นกิจกรรมก็คือไม่ต้องเข้าก็ได้ฮะ ใช่ไหม เพราะว่าจะปิดหมดทุก world ยกเว้น world กิจกรรมใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผม แล้วของรางวัลมีอะไรไหมครับ
วันก็ที่หนึ่ง Zero Iron ที่สองก็เป็นพวกของจะได้ตอนวันเปิดนะฮะ
มีทั้งหมดสามที่สินะฮะ อ่า
ครับ
ก็จะขึ้นตามนี้เลยนะครับผม อ่า จะเอามาใส่ไว้ตรงนี้นะฮะ ชิโบชิเบะไว้ก่อนนะ ไม่รู้ตรงไหนเหมือนกัน <laughs> ตรงไหนวะ ชิโบไว้ก่อน โอเคนะฮะ ตรงนั้นแหละนะครับผม โอเคครับผม ก็อยากให้มาร่วมกันเยอะๆนะครับผม สำหรับใครที่ ไม่อยากเล่นนะฮะ ก็มาดูกันได้นะครับผมว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับผม ก็จะออกกล้องผมไปนะฮะ ก็อยากให้มาเล่นกันเยอะๆนะครับผม อ่า ไว้เจอกันวันที่ ยี่สิบสี่ ตอนเวลา ไลฟ์ต่อเริ่มตั้งแต่
ตอน ก็บอกก่อน ก็ประมาณยี่สิบจะปิดประตู ประมาณห้าโมงยี่สิบปิดประตูห้าโมงยี่สิบห้า reserve ห้าโมงครึ่งประตูอีเวนต์จะเปิดแล้ว หกโมงเย็นจะเริ่มอีเวนต์ครับ
ครับผม อ่า แล้วก็จะขึ้นตรงนี้อีกเหมือนกันนะฮะ ซึ่งผมก็จะชิโบชิเบมั่วเหมือนเดิมนะครับผม ชิโบชิเบอีกรอบนะฮะ โอเคนะ ประมาณนั้นแหละนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับกิจกรรมของทางผม ของทาง Channel Aqualize Wall ร่วมกับ MC-ZeroStrike ไปเลยแล้วกันนะฮะ ถือว่าร่วมร่วมกันนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้คนวิ่งเยอะชิบหายเลย <laughs> กูนี่แหลกเลย <laughs> อ่าฮะ มีแหลกชั่วนิดนึงนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่แหลกแล้ว โอเค นะครับผม ก็อยากให้มาร่วมกันเยอะๆนะครับผม สำหรับ MC-ZeroStrike นะ เป็นกิจกรรมที่ใหญ่โคตรๆนะครับผม แล้วก็มีคนทักมา อ่ะ อย่าพึ่ง <laughs> อย่าพึ่งสิ โอเคฮะ ไว้เจอกันใน Live นะครับผม วันที่ ยี่สิบห้า ตอนเริ่ม Live ห้าโมงครึ่งเลยนะฮะ เริ่มห้าโมงครึ่งเลย เพราะว่า กิจกรรมน่าจะประมาณถ่ายประมาณสองชั่วโมงนั่นแหละนะฮะ ประมาณสองชั่วโมง คิดว่าจะสองชั่วโมงไหมเทน
อาจจะเกินยาก มันยาก
อ่า เพราะผมจะห้าโมงครึ่งก็จะทำการคุยคุยกันเล่นๆก่อนนะฮะ สำหรับกิจกรรมที่หนึ่ง อ่า คิว แอนด์ ดับเบิลยู ที่หายไปนะ อาจจะไปเริ่มในนั้นแล้วฮะ แล้วก็กิจกรรมที่สามของผมอะที่เคยประกาศไว้ในแฟนเพจไว้นะครับผม ที่ เพิ่ง Live ได้นะฮะ ก็เลยจะมา Live พร้อมกิจกรรมพวกนั้นไปด้วยเลยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วคลิปนี้ก็มาพูดเพียงเท่านี้นะครับผม ก็อาจจะตัดต่อไม่มากนะครับผม เขาขี้เกียจตัดต่อนะครับผม กิจกรรมเร่งด่วนจะซ้อนทับกับคลิปอะไรกูยังไม่รู้เลยฮะ โอเค ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อยดิ
อืมบ๊ายบายเจอกันครับ